มหาเศรษฐีอย่างคุณมุซันเนี่ยเขารวยได้ยังไง ถ้าพูดตรงๆนะผมราชาเพลงป๊อปคนเนี้ยเขารวยด้วยฐานะทางบ้านอยู่แล้วนะฮะ แถมยังแทรกซึมเข้าไปในตระกูลคนมีตังค์อีกต่างหาก และยังเป็นนางบำและอีกปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้คือลูกน้องของเขาในบริษัทเนี่ยทำเงินให้เขาได้ด้วยนะผมโดยเฉพาะดาคิและเกียโกะเนี่ยเรียกว่ามหาศาลเลยครับ ทั้งคู่เนี่ยมีจุดร่วมที่เหมือนกันอยู่ สอง อย่างคือหนึ่งนะฮะนอกจากจะรับหน้าที่ตามหาดอกไม้และอสูรที่ทาครีมกันแดดแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยยังต้องหาเงินเข้าบริษัทอีกต่างหากนะฮะสองนะครับมุซันปล่อยอีสองตัวนี้ตัวทำเงินเนี่ยตายทั้งคู่เลยใช่เรามาดูที่ดาคิกันก่อนนะครับผมเธอคืออสูรข้างขึ้นที่หกนะฮะมีสถานที่ปักหลักที่เป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยอยู่ที่ย่านโคมแดงนะครับผมเธอคืออสูรไม่กี่ตนนะฮะที่มีอาชีพคือทำมาหากินน่ะเออและอาชีพของเธอเนี่ยคือโออิรันนะฮะเอ่อผู้ให้ความบันเทิงยามค่ำคืนเหมือนกันแต่เจ๋งกว่า แน่นอนว่าเธอเนี่ยคือหนึ่งในจุดสูงสุดของย่านโคมแดงเลยครับผมและค่าตัวเนี่ยเธอแพงมากๆเลยฮะเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยมันมหาศาลมากๆครับสุดๆเลย และกับอสูรที่ไม่ต้องซื้อของกินเองนะครับผมไม่ต้องขี้ไม่ต้องเยี่ยว ไม่ต้องซื้อของใช้เอง ไม่ต้องทำอะไรก็มีคนเอาของที่อยากได้อยากใช้มาให้นะฮะหงุดหงิดเรื่องไหนเนี่ยก็มีคนแก้ปัญหาให้นะครับเธอจึงไม่ได้ใช้เงินที่หามาสักเยนเลยนะผมซึ่งตามที่แฟนๆเชื่อกันคือเงินทั้งหมดที่เธอหามาได้เนี่ยเธอก็เอาไปเปย์นายท่านสุดที่รักทั้งหมดเลยนะครับไม่เหลือสักเยนไม่เหลือเลยนะทั้งหมดเลยจริงๆแต่ไอ้ศิลปินเพลงป๊อปคนเนี้ยเขาก็ปล่อยเธอโดนไอ้หมูป่ากับตุ๊ดเด็กคนหนึ่งฟันคอหลุดอยู่ดีทั้งที่เพิ่งเจอกันเมื่อวานอะเมื่อวานน่ะเพิ่งเจอกันเพิ่งคุยกันเมื่อวานเลยอะวาร์ปมาช่วยกูหน่อยก็ดีพากูหนีหน่อยก็ได้ค่าอุปกรณ์วิจัยยามึงเนี่ยเงินกูล้วนๆอะ